สวัสดีครับ โรงงานรองเท้าบางสามแบรนด์LongBahtนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาให้ดูตัวนี้นะครับ วันนี้นั่งถ่ายคู่กับป๋าจ่อยนะครับ ช่างพื้นของทางโรงงานของเรานะครับทำมาแล้วก่อนผมเกิดอ่ะเดี๋ยวมาดูคู่นี้ก่อนนะครับ คู่นี้นะครับ เป็นสไตล์ลำลองนะ boat shoe ตัวหนังเนี่ยใช้เป็นหนังฟอกฝาด สลับกับหนัง Crazy Horse On ตัวนี้นะครับ แบบผูกเชือก ตัวพื้นนะครับ ตัวนี้ใช้เป็นพื้น Bioflex นะครับ ก็จะเป็นเนื้อ rubber sponge ให้ความรู้สึกที่เบาใส่สบายนะครับ ติดฟันหนัง นี่นะครับ ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผม และนี่ครับ ป๋าจ่อยก็กำลัง นี่ครับรอการติดพื้น ของออเดอร์ลูกค้าที่สั่งเข้ามานะครับ ก็มีหลายแบบเลยนี่ นะมีหุ่นหัวแหลม หัวเรียวหัวมนมีหมดนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ สั่งตัดกับทาง แบรนด์LongBahtนะครับ สามารถติดต่อได้ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ